8 ธันวาคม พุทธศักราช 2481 โลกหมุนช้าลง ที่อ่าวมะนาว ความเงียบสงัดปกคลุมผืนน้ำ ราวกับธรรมชาติกำลังกลั้นหายใจ รอคอยบางสิ่ง ในความมืดสลัว แสงเทียนดวงเล็กส่องสว่างให้เห็นความหงส์ จ่าอากาศโทหนุ่มจรดปากกา ฝากถ้อยคำรักไปถึงหญิงสาวที่รอคอยอยู่ปลายทาง ถ้อยคำสัญญาถูกถักทอลงบนแผ่นกระดาษ ไม่ใช่ด้วยหมึก แต่ด้วยลมหายใจของลูกผู้ชายที่รู้ชะตากรรมของตนเองดี แต่แล้ว ความฝันก็ถูกปลุกให้ตื่นด้วยเงามรณะ กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นเคลื่อนพลผ่านม่านหมอกเข้าประชิดประตูบ้านของเราโดยไร้เสียงเตือน เสียงแตรศึกกรีดร้องก้องอ่าว เหล่ายุวชนทหารและทหารอากาศแห่งกองบิน 5 ต่างคว้าอาวุธคู่กาย ไม่ใช่เพื่อรุกรานใคร แต่เพื่อปกป้องผืนดินที่ฝังรุกรากบรรพบุรุษ กระสุนนัดแรกแผดเสียงกึกก้อง หาดทรายขาวที่เคยเงียบสงบ บัดนี้ถูกย้อมด้วยสีแดงฉาน และเสียงคำรามของสงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ก้อง ชายหนุ่มผู้เคยจับแต่ปากกาเขียนจดหมายรัก บัดนี้ต้องใช้นิ้วเดิมเหนี่ยวไกปืน แลกชีวิตกับผู้รุกรานที่จำนวนมากกว่านับสิบเท่า ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตาย ภาพจำที่แจ่มชัดที่สุดกลับไม่ใช่ศัตรูตรงหน้า แต่คือรอยยิ้มของหญิงสาวผู้เป็นดั่งดวงใจ ความจริงกระชากเขากลับมา แรงระเบิดฉีกกระชากผืนดิน แต่ไม่อาจฉีกกระชากหัวใจที่ภักดีต่อชาติราชนาวีและอากาศโยธินได้ ด้วยกำลังพลที่น้อยกว่า อาวุธที่เก่ากว่า สิ่งเดียวที่พวกเขามีเหนือกว่าศัตรู คือจิตวิญญาณแห่งการเสียสละที่ไม่ยอมจำนน ไม่มีใครทิ้งใคร แม้ร่างจะพรุนด้วยกระสุน แต่แขนของเพื่อนยังคงโอบอุ้มเพื่อน ประคองกันเดินฝ่าดงกระสุนอย่างไม่ย่อท้อ จดหมายฉบับนั้นยังคงอุ่นอยู่ในอกเสื้อ มันคือเครื่องรางชิ้นเดียวที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาไว้ในนรกบนดินแห่งนี้ ดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านศีรษะ ความร้อนแผดเผาพอๆกับไฟสงคราม ความหิวกระหายเริ่มกัดกิน แต่ปณิธานยังคงแข็งแกร่งดุจหินผา เมื่อระยะห่างลดลง เสียงปืนเริ่มเงียบลง แทนที่ด้วยเสียงดาบปลายปืนและการปะทะของร่างกาย ลมหายใจรดต้นคอของมัจจุราช เสียงแชะที่ว่างเปล่าดังกึกก้องกว่าเสียงระเบิด เมื่อกระสุนนัดสุดท้ายถูกใช้ไป สิ่งที่เหลืออยู่คือหัวใจและเลือดเนื้อ ไม่มีคำว่าถอยในพจนานุกรมของวีรชน พวกเขาลุกขึ้นยืนหยัด ไม่ใช่เพื่อชัยชนะ แต่เพื่อศักดิ์ศรีของแผ่นดินเกิด ลาก่อน ยอดรัก เมื่อดุนควันจางหาย สิ่งที่หลงเหลือคือร่องรอยแห่งความกล้าหาญที่ถูกจารึกไว้บนผืนทรายและก้อนอิฐ พวกเขาหลับไหลชั่วนิรันดร์ณที่แห่งนี้ ให้เสียงคลื่นขับกล่อมวิญญาณ ให้สายลมพัดพาความดีงามไปสู่สวรรค์สวรรค์ ในกำมือที่คลายออก จดหมายฉบับนั้นยังคงอยู่ พยานรักชิ้นสุดท้ายที่ไม่มีโอกาสได้เดินทางไปถึงปลายทาง ถึงพลอย ถ้าจดหมายนี้ถึงเจ้า พี่คงไม่อยู่แล้ว พี่ไม่ได้หนีไปไหน แต่พี่ได้มอบกายนี้เป็นกำแพงแก้ว ปกป้องเจ้าและแผ่นดินของเรา กาลเวลาอาจลบเลือนรอยเท้าบนผืนทราย แต่อาจหาญของวีรชนอ่าวมะนาว จะยังคงตั้งตระหง่านดุจขุนเขา ทะเลที่สวยงามในวันนี้ แลกมาด้วยเลือดเนื้อในวันวาน เพื่อให้ลูกหลานไทยได้มีที่ยืนอย่างภาคภูมิ พวกเขาไม่ได้จากไปไหน แต่อยู่ในทุกเกลียวคลื่น ทุกสายลม และในความเป็นเอกราชของไทย แด่วีรชนผู้กล้า ผู้ปิดทองหลังพระ ชั่วนิรันดร์